สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรูปแบบงาน รถเข็นผลไม้ งานส่งให้กับ โลตัสสองสาขา ในภาพจะเป็นงานส่งให้กับ ลูกค้าโลตัสบางนาตราด จะเป็นตู้กระจกผลไม้ด้านบนขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร ส่วนด้านล่างเป็นตู้ ปิดทึบสามารถเก็บของภายในและล็อกได้ ด้านล่างเป็นล้อใหญ่ ล้อยางมอเตอร์ไซค์สองล้อ ด้านหน้าเป็นล้อเล็กพลาสติกหนึ่งล้อ ด้านบนเป็นชิ้นงานตู้กระจก สามารถถอดแยกชิ้นได้ สะดวกสบายสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถ ทำการถอดชิ้นงานตัวกระจก แยกแต่ละจุด และสามารถแพ็คเพื่อนำส่งต่างจังหวัดให้กับขนส่งเอกชนที่ลูกค้าต้องการหรือจะให้ทางเราจัดหาให้ก็สามารถทำได้ค่ะ หมุนรอบตัวให้ดูกันหนึ่งรอบถึงวงสวิง ความสบาย สมาร์ท สวยงาม ขอบคุณค่ะ